สวัสดีครับเพื่อนๆขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องอ้วนน้อยซอยหนึ่งครับ และเหมือนเคยนะครับวันนี้พบกับผมเกาลัดพร้อมกับหนังสนุกๆที่เลือกมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็นหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Man Behind the Sun ครับ 1988 ครับและก่อนที่จะไปชมไปฟังครับขอเพื่อนๆเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยการเข้าไปกดไลค์และกดแชร์ด้วยนะครับเรื่องราวเริ่มขึ้นมาที่ประเทศจีนหลังจากสงครามโลกครั้งที่2ซึ่งในขณะนั้นโดนญี่ปุ่นบุกเข้ายึดเมืองซินกวงญี่ปุ่นพยายามขยายผลของสงครามด้วยการจับคนเป็นๆเอามาทำเป็นเชื้อโรคเพื่อใช้เป็นอาวุธในการสู้รบโดยหน่วยบัญชาการหลักของการทดลองซึ่งก็คือหน่วย731ซึ่งก็อยู่ที่เมืองนี้เช่นเดียวกันโดยที่ศูนย์บัญชาการนั้นมีระบบป้องกันความปลอดภัยที่แน่นหนาและมีรั้วไฟฟ้าล้อมรอบซึ่งในศูนย์บัญชาการก็ยังมีคนและสัตว์มากมายที่ถูกจับมาทดลองผู้บัญชาการของศูนย์แห่งนี้คือหมออิจิซึ่งเป็นผู้นำในการเอาคนมาทำเป็นเชื้อโรคแล้วก็มีทหารใหม่ที่เพิ่งส่งมาประจำการที่นี่ซึ่งเป็นเด็กญี่ปุ่นอายุไม่เกิน15ปีนับ10คนแกนนำของทหารใหม่เป็นเด็กที่มีชื่อว่าอิชิกาวะโดยทหารใหม่กำลังรอครูฝึกเรียกตัวที่สะพานพวกเขาพูดถึงความหนาวแล้วก็พูดถึงเรื่องที่พ่อแม่ของพวกเขาถูกคนจีนฆ่าตายในสงครามที่นี่และพวกทหารใหม่ก็เดินมาหาเด็กคนหนึ่งที่กำลังกินอาหารอยู่และพวกเขาก็ได้เอาข้าวปั้นมาให้แต่เด็กผู้หิวโหยคนนั้นก็ปฏิเสธก่อนที่จะโยนข้าวปั้นทิ้งก่อนที่ทหารใหม่คนหนึ่งจะบอกว่าถ้ามันไม่กินก็แปลว่ามันไม่ใช่คนญี่ปุ่นแล้วทันใดนั้นพวกทหารใหม่ก็ลากชายหนุ่มออกมาจากที่หลบซ่อนก่อนที่จะลุมเอาข้าวปั้นยัดเข้าไปในปากเด็กคนนั้นแต่เด็กคนนั้นก็เดินหนีโดยไม่มีการตอบโต้อะไรณศูนย์บัญชาการ731คุณหมออิจิได้มาถึงศูนย์บัญชาการแล้วก็ได้มาทักทายกับนายพลที่เฝ้าที่นี่มีครูฝึกทหารใหม่ที่ชื่อว่ายามาสกิมาอบรมทหารใหม่แล้วก็เห็นลูกบอลในมือของโคจิโร่เขาเลยโยนทิ้งแล้วก็บอกว่าเมื่อมาอยู่หน่วย731แล้วทุกคนต้องเปลี่ยนเป็นคนใหม่ซึ่งต้องตั้งใจมากกว่าเดิมเพื่อชาติญี่ปุ่นแล้วในงานเลี้ยงของพวกทหารหมออิจิได้บอกกับทหารทุกคนว่าเราต้องเพิ่มประสิทธิภาพของแบคทีเรียที่เราใช้ในการสร้างเชื้อโรคแล้วก็มีทหารส่งข่าวของรัฐบาลกลางมาบอกกับหมออิจิว่าให้ไปรับคำสั่งจากส่วนกลางแต่หมออิจิก็บอกว่าเขาอยู่ที่นี่แล้วจะไม่รับคำสั่งจากใครทั้งนั้นแล้วในคืนนั้นโคจิโร่ก็ได้หนีจากโรงนอนเพื่อไปเอาลูกบอลที่เขาเอามาจากญี่ปุ่นที่ถูกยามาสกิได้โยนทิ้งไปเมื่อตอนกลางวันเขาบอกกับเพื่อนว่าฉันต้องเอามันคืนมาให้ได้เพราะมันเป็นของน้องชายที่ให้ไว้พวกของโคจิโร่กับเพื่อนก็ได้ซ่อนตัวหนีพวกพลทหารแต่พลทหารก็จับได้ว่ามีคนหายไปจากโรงนอนพลทหารได้ถามทหารคนอื่นในโรงนอนว่าเพื่อนของเขาหายไปไหน แต่ว่าไม่มีใครรู้ และพลทหารก็ไล่ตบทหารใหม่ไปทีละคน เมื่อไม่รู้ว่าเพื่อนของตัวเองหายไปไหน อิชิคาวะกับโคจิโร่และเพื่อนๆได้แอบเข้ามาที่โรงเก็บสัตว์ ซึ่งพวกเขาได้เจอกับหนูจำนวนมากที่อยู่ที่พื้น พวกเขาพยายามเตะและเหวี่ยงมันออกไป ไม่ให้หนูเข้ามาใกล้ แต่พวกเขาก็ถูกไล่ล่าจากเจ้าหน้าที่ของศูนย์บัญชาการ แล้วทางศูนย์กลัวว่าทหารจะหลบหนี ก็เลยได้เปิดสัญญาณแจ้งเตือน และโคจิโร่กำลังจะหนีออกจากศูนย์ไปได้ แต่เขาก็หนีไปได้ไม่ไกล ทหารญี่ปุ่นไล่ยิงเขา แล้วในที่สุดเขาก็วิ่งไปชนกับรั้วไฟฟ้า จนเขาถูกไฟช็อตตาย และสิ่งสุดท้ายที่เขาเจอก่อนตายก็คือ ผลไม้ที่น้องชายเอามาให้หล่นลงมาบนพื้น หมออิจิเมื่อรู้เรื่องดังกล่าวก็ได้บอกว่าจะได้ไม่ต้องมีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีก เพราะภารกิจครั้งนี้มันใหญ่หลวงมาก และมันเดิมพันด้วยอนาคตของประเทศญี่ปุ่น และเร่งเราทุกคนว่าเราต้องรีบค้นคว้าเชื้อโรคโดยเร็ว และการคุ้มกันของศูนย์731ต้องแน่นหนามากกว่านี้ เช้าวันรุ่งขึ้นหมออิจิเรียกทหารทุกคนมารวมแถว ก่อนที่หมออิจิจะให้นายพลคนหนึ่งฉี่ใส่แก้ว และเขาก็หยิบแก้วนั้นมาดื่มทำให้ทุกคนอึ้งเป็นอย่างมาก ว่าเขาทำแบบนั้นเพื่ออะไร ก่อนจะกำชับให้ยามาสกิดูแลทหารใหม่ให้ดีกว่านี้ แล้วยามาสกิก็มาอบรมทหารใหม่ และบอกว่ามันไม่จำเป็นเลยที่เราจะต้องมาเสียพลทหารไปหนึ่งคนเพราะเรื่องไม่เป็นเรื่อง และบอกว่าพวกแกไม่ได้อยู่ที่ญี่ปุ่นอีกแล้ว ต่อจากนี้จะต้องทำตัวเป็นลูกผู้ชาย ก่อนที่จะสั่งให้ทหารใหม่หมอบลงกับพื้น แล้วคลานไปข้างหน้า ท่ามกลางอากาศที่หนาวเหน็บ และพลทหารที่คุมใหม่ก็ไล่พวกเด็กๆให้คลานไปเรื่อยๆ ซึ่งในขณะนั้นก็พบว่ามีเด็กชาวจีนที่ดูพวกเขาโดนทำโทษกำลังยิ้มอยู่ หลังจากนั้นพวกทหารก็ไปไล่ต้อนชาวบ้านในเมืองมา และบอกว่าคนพวกนี้เป็นชาวบ้านชุดสุดท้ายแล้ว ไม่มีใครเหลืออยู่ในเมืองอีกแล้ว ทหารอีกคนก็เลยบอกว่าเราจำเป็นจะต้องเร่งสร้างอาวุธให้สำเร็จไง เพราะว่าคนก็เหลือน้อยลงทุกที และคนจีนที่ถูกไล่ต้อนมาก็คุยกันว่า พวกทหารญี่ปุ่นน่าจะทำอะไรบางอย่างกับพวกเขา แล้วกลุ่มคนที่ถูกไล่ต้อนมาก็มีเด็กทารกติดมาด้วย โดยทหารญี่ปุ่นได้ชิงเด็กทารกออกจากแม่ของเขา แล้วก็โยนทารกทิ้งลงพื้น และทหารญี่ปุ่นก็หยิบมือแม่เอาไว้ ไม่ให้เธอเข้าไปเอาลูก ก่อนที่จะถีบเธอตกลงเหว แล้วก็เอาเท้าแตะหิมะกลบทารกไว้ เพื่อให้เขาหนาวตาย เหล่าทหารใหม่ได้มาคุยกันและบอกว่าศูนย์บัญชาการแห่งนี้เหมือนโรงพยาบาล เพราะมีคนอยู่จำนวนเยอะมาก เด็กอีกคนก็บอกว่าไม่เหมือนที่นี่เหมือนกับโรงเรียนมากกว่า แต่อิชิกาวะก็บอกว่ามันจะเป็นอะไรก็ช่างเถอะตราบใดที่มันให้ค่าตอบแทนเราดี มันก็น่าทำต่อไป แล้วทันใดนั้นเหล่าทหารใหม่ก็ได้ไปเห็นเด็กจีนอยู่ริมรั้ว พวกเขาก็เลยวิ่งไปจับตัวมา และพวกทหารใหม่ก็พบว่าเด็กชาวจีนคนนี้เป็นใบ้ก่อนที่จะปล่อยให้มันวิ่งหนีไป และพวกเขาก็โยนลูกบอลของโคจิโร่ให้เด็กคนนั้นเอาไปเล่น ตัดภาพมาที่นายพลอิจิ เขาได้เห็นทหารบางคนที่ทำการทดลองอยู่อ้วกออกมา เพราะไม่ชินกับที่แห่งนี้ และเขาก็บอกว่าผมไม่สนว่าใครจะชินหรือไม่ชิน ทุกคนจะต้องเร่งสร้างเชื้อโรคออกมาให้ได้ ก่อนจะมีหมอมารายงานผลการทดลองกับหมออิจิว่ามีศพหนึ่งที่เราทำการทดลองถึง3ครั้งแล้ว แต่กลับไม่ได้ผลอะไรเลย แต่เราก็จะทำการทดลองใหม่อีกครั้งหนึ่งซึ่งศพนั้นร่างกายของเขาโดนแหวกออกเป็น2ส่วน แล้วร่างก็ชุ่มไปด้วยเลือด ที่โรงอาบน้ำยามาสกิได้กระชากนักโทษชาวจีนคนหนึ่งขึ้นมาจากบ่อน้ำแล้วก็ถามทหารใหม่ว่ามันคือใคร ทหารใหม่ตอบว่าเขาเป็นคนครับ แล้วทันใดนั้นเองยามาสกิก็ตบไปที่หน้าของทหารใหม่ แล้วก็ถามเขาไปอีกว่าบอกมาใหม่สิว่ามันคือใครเด็กคนหนึ่งก็ตอบว่าคนจีนครับเขาก็เอากระบองฟาดซ้ำไปอีกทีหนึ่งแล้วยามาสกิก็เฉลยว่าพวกมันคือมารุตะซึ่งมันไม่ใช่มนุษย์หน้าที่ของมันก็คือเป็นสัตว์ทดลองเท่านั้นก่อนที่เขาจะปล่อยให้เด็กๆทั้งหลายเอากระบองไปฟาดนักโทษชาวจีนจนเขาตกน้ำไปแล้วก็ลุมตีจนบ่อน้ำนั้นเอ่อไปด้วยเลือดจากนักโทษชาวจีนเช้าวันต่อมาเด็กๆได้มาฝึกสู้รบที่พื้นที่กลางแจ้งแล้วยามาสกิก็บอกว่าพรุ่งนี้จะไม่มีการทดลองและพวกเด็กๆต้องเข้าไปดูด้วยโดยที่ครูฝึกให้ทหารใหม่ใส่ชุดป้องกันรังสีซึ่งในตอนนั้นทหารได้จับนักโทษชาวจีนคนหนึ่งซึ่งเธอมีลูกติดมาด้วยแต่ทหารก็ไม่ได้สนใจเขาโยนลูกของเธอทิ้งไปก่อนที่จะราดน้ำเย็นไปที่ข้อมือของเธอท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็นจัดและเขาก็ตักน้ำจากรูที่เจาะจากพื้นน้ำแข็งขึ้นมาเทใส่มือของเธอทำให้มือของเธอเย็นจนกลายเป็นน้ำแข็งเขาเอากระบองฟาดไปที่มือของเธอซ้ำๆแล้วก็นำเธอไปที่ทดลองต่อโดยการเอามือที่แข็งอยู่แล้วแช่ลงไปในน้ำแข็งแล้วหมออิจิก็บอกกับเด็กๆว่านี่เป็นการทดลองเรื่องอุณหภูมิเมื่อเจ้าหน้าที่บอกกับเขาว่า10องศานายพลอิจิได้ดึงเนื้อที่แขนของเธอออกมาทำให้เนื้อติดออกมาตามมือของเขาจนแขนเธอเหลือแต่กระดูกแล้วเธอก็กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดเด็กๆที่เห็นดังนั้นต่างก็เอามือปิดหน้าปิดตาของตัวเองเพราะเขาไม่คิดว่าจะเจอกับเหตุการณ์ที่โหดร้ายอะไรแบบนี้แล้วนายพลอิจิก็ให้เอามือของเธอไปใส่ในเครื่องแช่แข็งเพื่อที่จะสร้างมือเธอขึ้นมาใหม่จากน้ำแข็งและเขาก็เอามือนั้นมาทุบตีอีกครั้งส่วนอิชิคาวะก็ได้พยายามเบือนหน้าหนีแต่ว่าครูฝึกก็บอกว่าพวกแกต้องดูและเรียนรู้เอาไว้เช้าวันรุ่งขึ้นอิชิคาวะได้มานั่งเล่นแล้วก็โยนลูกบอลไปแต่ก็มีลูกบอลโยนกลับมาซึ่งเป็นเด็กชายชาวจีนคนนั้นที่มาเล่นกับเขาโดยทั้งคู่ได้โยนบอลผลัดกันไปกันมาอย่างมีความสุขข้ามรั้วลวดหนามและทันใดนั้นเองเหล่าเด็กๆก็ตามเขาและบอกว่าครูฝึกที่ชื่อว่ายามาสกิโมโหพวกเขามากและได้หักขาของเด็กกลุ่มทหารใหม่และต้องการให้อิชิคาวะไปช่วยเหลือแต่เขาก็เตือนเพื่อนๆว่าจำไม่ได้เหรอที่ศูนย์บัญชาการ731เขาห้ามเราทำอะไรผู้บังคับบัญชาเด็ดขาดก่อนที่เพื่อนของเขาจะบอกว่าอิชิคาวะขี้ขลาดแต่อิชิคาวะก็ไม่ได้สนใจคำต่อว่าของเพื่อนของเขาเลยแล้วในคืนนั้นทหารใหม่ก็ได้มาเห็นศพของคนที่ถูกทำการทดลองเอามากองรวมกันอยู่บนพื้นแล้วทางศูนย์บัญชาการก็ได้มีการทดลองอย่างต่อเนื่องพวกเขาเจาะเลือดของนักโทษที่จับมาเก็บเอาไว้แล้วเหล่านักโทษคนอื่นๆก็ได้แอบดูแต่ก็ไม่รู้ว่าพวกทหารญี่ปุ่นทำอะไรกับเพื่อนของพวกเขาและพวกหมอก็มารายงานกับหมออีกคนว่าจากการทดลองกว่า60 ครั้งเราได้ทำการทดลองครั้งสุดท้ายจากเลือดที่ต่างกันออกไปแต่ก็ยังไม่สำเร็จและหมอคนหนึ่งได้บอกว่าพวกทหารเยอรมันก็ทำการทดลองแบบนี้แปลว่าตอนนี้พวกเราต้องเร่งมือแล้วไม่งั้นพวกเยอรมันจะฉกฉวยความได้เปรียบไปได้หมออิจิได้มารายงานสถานการณ์กับคนในกองทัพว่าจากข่าวล่าสุดนั้นเราแพ้สงครามในบางสมรภูมิและต่อจากนี้เราต้องเร่งพัฒนาอาวุธเชื้อโรคของเราให้สามารถใช้งานได้โดยเร็วเพื่อเป็นตัวช่วยในการเสริมกองกำลังภาคพื้นดินและภาคอากาศของเราแล้วก็มีนายพลคนหนึ่งได้เสนอความเห็นว่าตอนนี้เราสามารถสร้างเชื้อโรคที่สามารถเปลี่ยนไปได้ถึง60อย่างแบบไม่ซ้ำกันและถ้าหากเราสามารถควบคุมมันได้ เราก็จะควบคุมทุกคนในโลกนี้ได้และเราก็จะสามารถจัดการกับศัตรูได้อย่างเด็ดขาดด้วยและถ้าเราขยายเชื้อโรคออกเป็นล้านๆหน่วยเราก็จะเอาชนะสงครามนี้ได้และอาวุธเชื้อโรคของเราจะทำให้ญี่ปุ่นไม่มีใครกล้าต่อต้านแล้วก็มีพลทหารถามหมออิจิว่าตอนนี้ทหารของเรากำลังขาดแคลนเราจะทำยังไงกันดีหมออิจิก็บอกว่าให้ตามทหารใหม่พวกนั้นมาเป็นกำลังในหน่วยแพทย์สนามแทน โดยในคืนนั้นนายพลอิจิก็ได้มาพักผ่อนกับสาวบริการมีสาวคนหนึ่งเอาอาหารมาเสิร์ฟแต่เขาก็รั้งเธอเอาไว้แล้วก็เอาเธอจับถอดเสื้อและเอาน้ำมาลูบตัวเธอก่อนที่เขาจะเอื้อมไปดึงขนรักแร้ของเธอแล้วเธอก็ร้องออกมาแล้วก็ปัดกาน้ำชาหล่นจากโต๊ะจนแตกเขาได้ไอเดียขึ้นมาว่าเราจะบรรจุเชื้อโรคในไหเซรามิกซึ่งถ้ามันแตกใส่ศัตรูศัตรูก็จะได้รับเชื้อโรคไปเต็มๆเช้าวันรุ่งขึ้นหมออิจิได้มาตรวจแถวเหล่าทหารตามปกติก่อนที่เขาจะหยิบถ้วยเซรามิกและโยนขึ้นไปบนเพดานให้มันแตกลงมาซึ่งทุกคนต่างก็ตกใจว่าเขาทำไปทำไมเมื่อโยนเสร็จแล้วเขาก็หัวเราะออกมาและถามว่าใครพร้อมจะทำลายมันไปกับเขาบ้างให้ยกมือขึ้นทุกคนต่างก็ยกมือขึ้นพอนายพลอิจิบอกว่าเขาได้คิดอะไรออกเมื่อคืนและเขาเรียกสิ่งนี้ว่าระเบิดเชื้อโรคหลังจากนั้นเราเด็กๆก็ได้มาช่วยกันยกไหเซรามิกลงจากรถเพื่อจะนำไปบรรจุเชื้อโรคและพวกทหารก็จับนักโทษชาวจีนไปตรึงกางเขนไว้บนทุ่งหญ้าเป็นจำนวนมากก่อนที่จะกดระเบิดแล้วก็พบว่านักโทษที่พวกเขามัดเอาไว้ถูกระเบิดจนมีสภาพเละเทะทั้งแขนทั้งขาขาดออกมาและตาก็หลุดออกจากเบ้าตาด้วยและนอกจากนั้นพวกเขายังทดลองด้วยการนำนักโทษเข้าไปยังห้องทึบแล้วก็ปล่อยคลื่นเสียงความถี่สูงออกมาแล้วเร่งเสียงขึ้นเรื่อยๆเพื่อทดสอบว่ามนุษย์นั้นสามารถทนความถี่สูงได้มากขนาดไหนและนักโทษที่ถูกจับมาทดลองก็ต้องล้มตัวลงไปกับพื้นก่อนที่ไส้ของเขาจะทะลักออกมาจากก้นเหล่าทหารมารับประทานอาหารแล้วได้มาคุยกันและบอกให้ยามาสกิหาเด็กมาคนหนึ่งเพราะว่าตอนนี้อวัยวะกำลังขาดแคลนแล้วยามาสกิก็รับปากว่าเขาจะทำให้ได้ก่อนที่ทหารจะจับแม่เด็กคนหนึ่งมาทดลองเธอกำลังโอบกอดลูกของเธอเอาไว้แล้วเธอก็วิงวอนกับทหารว่าจะทำอะไรเธอก็ได้ขอแค่ปล่อยลูกของเธอไปแต่ทหารพวกนั้นไม่ได้สนใจเขาพาเธอเข้าไปยังห้องกระจกแล้วหมออิจิก็ได้เดินมาดูและเขาก็สั่งให้ลูกน้องของเขาพ่นแก๊สพิษเข้าไปในห้องเพื่อรอดูว่าจะต้องใช้เวลานานแค่ไหนเธอถึงจะสิ้นลมหายใจทั้งคู่พยายามกลั้นหายใจไว้ให้ได้นานที่สุดแต่ก็ทนสารพิษไม่ไหวจนต้องตายไปทั้งแม่และลูกยามาสกิได้มาคุยกับอิชิกาวะว่าเขาต้องการเด็กผู้ชายคนหนึ่งซึ่งเขาเล็งเด็กจีนที่ชอบมาเล่นกับเขาอยู่เป็นประจำอิชิกาวะถามว่าจะเอาเขามาทำไมล่ะครับยามาสกิก็บอกว่าไม่ต้องถามหรอกแค่เอามาก็พอแล้วและอิชิกาวะก็พาเด็กชาวจีนคนนั้นมาหายามาสกิแล้วยามาสกิก็รีบจูงมือเขาเข้าไปเด็กน้อยผู้ไร้เดียงสาไม่รู้ตัวเลยว่ากำลังจะเจอกับอะไรเมื่อหมอบอกว่าเข้าไปข้างในเขาก็ยิ้มด้วยความดีใจว่าอาจจะมีอะไรเล่นหรือมีของกินให้เขาและหมอก็จับเด็กชายชาวจีนคนนี้ขึ้นไปบนเตียงก่อนที่จะโปะยาสลบและเมื่อเด็กน้อยสลบมือของเขาก็คลายออกมาเป็นลูกบอลที่เขาใช้เล่นกับอิชิกาวะและทันใดนั้นเองหมอก็ผ่าท้องของเขาและอิชิกาวะก็ได้รู้ว่าเพื่อนชาวจีนของเขาได้ถูกเอาไปทรมานแล้วก็พยายามขอให้เปิดประตูแต่ว่าก็ไม่ทันซะแล้วหมอได้คว้านอวัยวะภายในของเด็กน้อยออกมาก่อนจะเอาอวัยวะต่างๆทั้งตับปอดหัวใจใส่เข้าไปในขวดโหล และเมื่อการผ่าตัดเสร็จสิ้น อิชิกาวะก็ได้รู้ว่าเขาได้พาเพื่อนของเขามาตายเรียบร้อยแล้ว และเมื่อหมอทำงานเสร็จก็ได้บอกว่าอวัยวะของเด็กนี่มันสำคัญกับการทดลองมาก และนี่เป็นผลงานของยามาสกิ และทุกคนก็ต่างปรบมือให้เขา ที่โรงนอนของทหารใหม่ ทุกคนต่างมาคุยกันว่ายามาสกินั่นมันเป็นสัตว์ชัดๆ แล้วก็บอกว่าเราไม่สมควรเลยที่จะฆ่าเด็กที่ไม่มีพิษภัยคนนั้น และพวกเด็กๆต่างก็ตกลงกันว่าเราจะฆ่ายามาสกิซะ และระหว่างจะมีการทดลองตามปกติ เด็กๆได้แอบส่งไม้ให้กัน และเอามาซ่อนไว้ที่ด้านหลัง ก่อนที่จะโผล่ออกมาลุมตียามาสกิ จนเขาตกลงไปในบ่อน้ำ แล้วเด็กๆก็ลุมฟาดเขาอย่างไม่ยั้ง แต่ว่ายามาสกิก็สามารถเอาตัวรอดออกมาได้ แล้วทันใดนั้นเองก็เกิดเหตุวุ่นวายขึ้น นักโทษชาวจีนคิดจะรวมตัวกันเพื่อแหกคุก เพราะอยู่ต่อไปก็คือการรอความตาย และพวกเขาได้พยายามหนี แต่นั่นก็ไม่ทันการ ทหารญี่ปุ่นได้มายืนดักแล้วยิงพวกเขาตายเป็นจำนวนมาก แล้วนายพลอิจิก็มาตบนายพลคนหนึ่งที่สั่งการให้ยิงนักโทษ แล้วบอกว่าเจ้าโง่ทำแบบนั้นมันจะทำให้หนูทดลองของเราตายไปมากกว่าเดิม และหมออิจิก็บอกว่าตอนนี้เราอยู่ในสภาวะวิกฤตแล้ว ห้ามฆ่าใครอีกเป็นอันขาด เพราะเราต้องใช้มนุษย์ทุกคนเป็นตัวทดลอง และบอกว่าวันพรุ่งนี้เราจะทำการทดลองระเบิดอีกครั้ง และให้ทหารไปขนพวกนักโทษออกมาให้หมด และหมออิจิได้ออกจากศูนย์ปฏิบัติการไปชั่วคราว เนื่องจากมีภารกิจด่วน และในขณะนั้นก็มีการทดสอบระเบิดกับนักโทษชาวจีน แต่แล้วก็มีข่าวแจ้งมาว่าสงครามยุติแล้ว โดยที่รัสเซียเป็นฝ่ายชนะ ทางการญี่ปุ่นได้มอบหมายให้ทำลายศูนย์ปฏิบัติการ 731 ทิ้งทันที แล้วนายพลที่คุมการปฏิบัติงาน ระหว่างที่หมออิจิไม่อยู่ก็บอกว่าให้ตามหมออิจิมาที่นี่ด่วน แต่ว่าข่าวก็มาช้าเกินไปที่สนามทดลองระเบิด ขณะที่พลทหารกำลังติดต่อกับส่วนกลางว่าจะเอายังไงดี ก็ได้มีนักโทษแกะลวดหนามที่มัดเขาไว้กับกางเขนหนีออกมา และพยายามวิ่งหนีไปจากลานประหาร แต่นั่นก็ไม่ทันการ ทหารญี่ปุ่นได้ขับรถไล่ยิงพวกเขา จนมีคนตายเป็นจำนวนมาก แล้วทหารญี่ปุ่นก็ยิงผิดไปโดนทหารใหม่ ที่เป็นเด็กที่พวกเขาเพิ่งรับเข้ามา และระหว่างที่อิจิกำลังพักผ่อนอยู่นั้น ก็มีทหารมาบอกว่าเราแพ้สงครามแล้วครับท่าน และสั่งการให้เรายกเลิกหน่วย 731 ทันที แล้วหมออิจิก็บอกว่าไอ้ที่เราทำมามันจะเสียเปล่างั้นเหรอ และอิจิก็กลับมาที่ศูนย์บัญชาการ แล้วสั่งกับทหารทุกคนว่าให้ทำลายหลักฐานที่นี่ให้หมด รวมถึงฆ่านักโทษที่จับมาให้สิ้นซาก และห้ามไม่ให้มีหลักฐานอะไร ตกไปถึงมือศัตรูโดยเด็ดขาด ว่าเราทำอะไรไปบ้าง แล้วเราจะเดินทางกลับญี่ปุ่นพร้อมกัน แต่มีทหารคนหนึ่งที่ไม่ยอม แล้วก็ถามกับหมออิจิว่าเราทุ่มเทกันมาอย่างหนัก แล้วจะทิ้งทั้งหมดไปงั้นเหรอครับท่าน ถ้าท่านตัดสินใจอย่างนั้น ก็ยิงผมทิ้งซะเถอะ ก่อนที่จะยื่นปืนให้กับหมออิจิ แต่หมออิจิก็ไม่ลังเล เขายิงไปที่หัวนายพลคนนั้นจนตาย และพวกทหารญี่ปุ่นก็เข้าจัดการกับนักโทษด้วยการรมแก๊ส ก่อนที่จะขนนักโทษออกไปกองรวมกัน และเอาน้ำมันราด ก่อนที่จะจุดไฟเผาทั้งหมด และหมออิจิก็มาบอกลาทหารทุกคน ก่อนที่จะกลับญี่ปุ่นว่าขอให้เก็บเรื่องนี้ไว้เป็นความลับเด็ดขาด แล้วทันใดนั้นก็มีนักโทษจีนพุ่งเข้ามาจะทำร้ายเขา แต่ก็โดนยิงสกัดไว้โดยทหารญี่ปุ่น แล้วก็ถูกเอาเหล็กแหลมแทงเข้าไปที่ตัวจนถึงแก่ความตาย ก่อนที่หนังเรื่องนี้จะจบลงครับ ครับเป็นไงบ้างครับเพื่อนๆหนังเรื่องนี้นะครับ Man Behind the Sun ครับเป็นหนังที่มีเนื้อเรื่องเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์จริงที่เกิดขึ้นในโลกนี้ครับคือสงครามโลกครั้งที่2โดยหนังนะครับมีหลายฉากที่สะท้อนถึงความโหดเหี้ยมเราที่เป็นผู้ชมเองก็จะรู้สึกอึดอัดนะครับรู้สึกเศร้าสลดไปด้วยกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในภาพยนตร์ครับสิ่งนี้นะครับคงจะเป็นสิ่งที่ยืนยันกับเราได้เป็นอย่างดีครับว่าสงครามเกิดขึ้นจากคนเพียงไม่กี่คนการตัดสินใจของคนจำนวนหนึ่งนะครับแต่ว่าผลที่เกิดขึ้นเนี่ยมันส่งผลกับคนหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นหลายแสนคนทีเดียวนะครับเหมือนหนังเรื่องนี้ที่เราดูนะครับทั้งเด็กและก็คนที่ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องก็ได้รับผลกระทบไปตามๆกันนะครับ หลังจากชมหนังเรื่องนี้แล้วนะครับเราอาจจะไม่ได้รู้สึกดีนักก็อยากจะเขียนระบายอยากจะเขียนแสดงความเห็นอะไรก็สามารถเชิญได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับหากเพื่อนๆชอบหนังแนวนี้นะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดแชร์เพื่อให้กำลังใจเราด้วยนะครับหากมีหนังเรื่องไหนที่อยากแนะนำให้เลือกมาเล่าก็สามารถแนะนำได้ที่ใต้คอมเมนต์นะครับสำหรับวันนี้ผมเกาลัดต้องลาทุกคนไปแล้วครับพบกันใหม่กับหนังสนุกๆตอนต่อไปสวัสดีครับ